สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนส้นครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณจะพาเฮ็ดลาบหนากินแซ่บๆครับ นะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกพ่อน้องคุณจะพาหมักหมูครับ พ่อน้องคุณก็ได้ส่วนของเนื้อสันนะครับเนาะ ทางตลาดเพิ่นหั่นเป็นแผ่นหมักบางให้เรียบร้อยครับ เครื่องปรุงในการหมักหมูพ่อน้องคุณก็จะมีน้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับพี่น้อง พ่อน้องคุณเอาเป็นซ้อนพลาสติกครับตวงครับ ชูรสครับ อันนี้ก็เป็นซ้อนซ่าครับ นี่น้ำตาลครับพี่น้อง น้ำตาลพ่อน้องคุณก็จะ เน้นหวานอย่างน้อยครับ หมักหมูเนาะครับเนาะ นี่คุณใช้3ซ้อนครับ ซ้อนซ่าเนาะครับเนาะ นี่เป็นผงหมักครับ ผงหมูนุ่มครับ อยู่ตลาดจะมีนะครับเนาะ ใส่นิดนึงครับ เพิ่มความนุ่มให้หมูครับ นี่น้ำมันงาครับ รสดีครับ สุดท้ายก็เติมน้ำครับ ขาดไม่ได้คือน้ำนี่นะครับ เวลาหมักหมูต้องมีน้ำเป็นส่วนผสมครับ มันเสียให้ หมูเฮาช่ำแล้วก็ นุ่มครับ แล้วก็ซาวขย่ำ ให้จนน้ำแห้งครับ น้ำแห้ง คนจะเติมน้ำอีกรอบนึงครับ แล้วก็ซาวไปเรื่อยๆครับ ซาวจนน้ำแห้งอีกแล้วครับ ซาวไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตพร้อมครับ ถ้าหมูเริ่มบ่อมน้ำครับ ก็เป็นอันพอครับ แต่ถ้าหมูยังอมดูดน้ำซึมน้ำอยู่กะเติมน้ำอีกครับพี่น้อง เติมน้ำแล้วก็ซาวไปคือเก่าล่ะครับ ก็ให้สังเกตไปพร้อมครับ รู้สึกว่าหมูเริ่มแฉะเริ่มบ่ดูดน้ำซึมน้ำแล้วก็เป็นอันพอครับ ต่อไปพ่อทุกคนก็มาเตรียมเส้นครับ สิผัดเส้นเนาะ เส้นพ่อทุกคนจะเป็นเส้นใหญ่ครับ พ่อทุกคนสิเฮ็ดราดหน้าเส้นใหญ่เนาะ สีกเส้นให้ออกจากกันครับ เส้นใหญ่ที่ได้มาครับ พ่อทุกคนนี่ข้างกระทะครับ ผัดเส้นเนาะ กระทะข้างไว้ให้ร้อนๆเลยครับพี่น้อง รอน้ำมันจากหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวเส้นใหญ่มันจะติดกระทะครับ แต่ถ้ากระทะบ่ฮ้อนก็ติดคือเก่าครับ ถึงจะมีน้ำมันครับ เราต้องเปิดไฟให้กระทะร้อนๆครับ แล้วก็เอาเส้นลง ก่อนจากหน่อยนึงครับ เพื่อเบิ่งว่ามันจะติดบ่ติดเนาะ พอบ่ติดแล้วก็เอาลงเบิดเลยครับ เครื่องปรุงเส้นพ่อนุคุณจะมีแค่น้ำตาลกับซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันเนาะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดจนได้กลิ่น หอมซีอิ๊วดำครับ หอมไหม้น้ำตาลเนาะ มันก็จะมีกลิ่นไหม้น้ำตาลที่ดาดกระทะนี่แหละครับ เส้นก็ได้สุกก็เป็นอันพอแล้วครับ ต่อไปพ่อน้องคุนก็สิเริ่มเฮ็ดน้ำราดหน้าครับ กับกระทะผัดเส้นนะครับเฮ็ดต่อเลยนะครับ พ่อน้องคุนก็จะมีผัดกระเทียมครับ กระเทียมสับนะครับ กับเต้าเจี้ยวครับ ผัดใส่กันครับ ลงด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ซอสหอยครับ พ่อน้องคุนจะใส่กระเทียมเจียวครับ เพิ่มความหอมครับ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ชูรสครับ น้ำตาลครับ รสดีครับ แล้วก็ผัดหอมแล้วก็พ่อน้องคุนก็เติมน้ำนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้น้ำหลายก็ใส่หลายแหละครับ ตามที่เส้นเฮาสิเฮ็ดกินนะครับเนาะ ครัว ใหญ่ครัวน้อยกินหลายคน บ่หลายคนก็ใส่ตามที่ต้องการโลดครับ การปรุงน้ำราดหน้าก็อย่าเพิ่งเน้นรสชาติเที่ยเนาะครับเนาะ เอานัวๆหวานๆไว้จักหน่อยครับ ความเข้มอย่าหลายครับ เอาให้จืดไว้ครับ เพราะว่ารสชาติมันจะมาเพิ่มกับน้ำหมักหมูอีกครับพี่น้อง เวลาเราใส่หมูลงไปครับ มันจะเพิ่มรสชาติอีกทีนึงครับ พอน้ำร้อนแล้วพ่อน้องคุนจะผักครับ ผักพ่อน้องคุนก็เตรียมไว้จะมี กะหล่ำครับ แครอทครับ แล้วก็กาดขาว คะน้าครับ เป็นผักรวมนะครับเนาะ กินหลายอย่างครับ พี่น้องผู้ใดมัก ผักชนิดใดก็เอามาใส่ได้ครับ ผัก กาดดอกก็ใส่ได้ครับ แล้วแต่คนมักเนาะ น้ำร้อนแล้วพ่อน้องคุนเอาหมูลงเลยครับ ปล่อยมันฟดมันเดือด หมูก็สินุ่มฟูของมันเองเนาะครับเนาะ น้ำร้อนพ่อน้องคุนก็เริ่มข้นครับ พอหมูสุกพ่อน้องคุนก็ขอชิมครับ รสชาติขาดหยังก็สิได้เพิ่มได้เติมนะครับเนาะ บ่ขาดครับ เป็นอันแซ่บครับ พ่อน้องคุนก็ตีแป้งครับ ตีแป้งเพื่อจะ ตีน้ำราดหน้าให้เหนียวครับ ก็ใส่ทีละหน่อยครับ เทคนิคการตีแป้งราดหน้าครับ อย่าใส่ เทแป้งลงครั้งเดียวครับ ค่อยๆเทลงทีละหน่อยครับ ขั้นตอนตีแป้งไฟก็ต้องแฮงนะครับพี่น้อง อย่าเฮ็ดไฟอ่อนเป็นอันเด็ดขาดครับ เดี๋ยวน้ำราดหน้าจะบ่เหนียวครับ พอสังเกต ยกเบิ่งน้ำเหนียวได้ที่ก็เป็นอันเสร็จครับ ราดหน้าพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จนะครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดราดหน้าครับ เฮ็ดราดหน้ามากินข้าวซุมพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับพี่น้อง นี่ครับ จัดหนักครับ ถาดใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> สิกินเบิดบ่ บ่รู้ครับพี่น้องเอ้ย มาครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ บ่ได้ออกไปกินทางนอกครับมื้อนี้ กินอยู่หลังบ้านครับ กินอยู่หลังบ้านตรงแคเลยครับ <laughs> แคนั่งกินข้าวหลังบ้าน มาครับ นี่ครับ เนื้อสันครับ ติดมันนุ่มๆครับพี่น้อง มาครับ เปรี้ยวเผ็ดหวานครับพี่น้อง หอมๆครับ หอมเต้าเจี้ยวเนาะ ราดหน้า กินอยู่หลังบ้านก็จะมีเสียงเด็กๆครับ <laughs> เล่น <coughs> ตีแบดกันครับ กินอยู่หลังบ้านก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเงียบๆเนาะ กินเอาบรรยากาศครับ มาครับ เนื้อนุ่มๆพี่น้อง เมนูโซนกินเลื่อนข้อพี่น้อง <laughs> ได้ซดน้ำลื่นคอดีครับ เนื้อนุ่มๆหอมๆครับ ซดแต่ละคำต้องมีน้ำไปนำพร้อมพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดครับ โดนๆกินครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องคุนกะพามาเฮ็ดมากินราดหน้าเนาะครับเนาะ เฮ็ดราดหน้าสู่พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ก็มากินซุมพี่ซุมน้องครับ โอเคครับ พ่อน้องคุนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าแล้วครับ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะ <coughs> สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนก็ขอตัวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ